สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับจอยชนทิชาในรีวิวบันเทิงนะคะ เริ่มต้นวันนี้ไปกันที่เรื่องราวของน้องเจมส์มากันบ้างนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งไปชนะรางวัลการแข่งขัน Member Golf นะคะ Captains Cup นั่นเองค่ะ กอล์ฟนะคะถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชื่นชอบของพระเอกหน้าตี๋อย่างเจมส์มาอย่างไม่นานนี้นะคะ เจ้าตัวเองเนี่ยก็เพิ่งจะไปคว้ารางวัล ชนะจากการแข่งขันอมตะสปริงคันทรีคลับ Captains Cup นะคะ โดยเจมส์ก็บอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆ ที่จัดแข่งขันกันเฉพาะสมาชิก member ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาตีกอล์ฟในรอบหลายเดือนหลังจากห่างหายไปนานนะคะ ก็รู้สึกสนุกค่ะ เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นก็เก่งมากๆ ส่วนที่ชนะมาได้ก็คะแนนเฉียดฉิวไปไม่กี่แต้ม นอกจากนี้เจมส์ยังบอกว่าเสน่ห์ของการตีกอล์ฟเนี่ยนะคะเป็นกีฬาที่ทำให้ฝึกสมาธิได้อยู่กับตัวเองแถมยังบริหารร่างกายได้ทุกส่วนอีกด้วย ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปถึงขั้นลงทุนซื้ออุปกรณ์เพื่อเล่นอย่างจริงจังนะคะ แต่ที่เล่นกีฬาชนิดนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวไปฟังเสียงของเจมส์กันค่ะ
ล่าสุดได้ไปลงแข่งของ เป็นรายการของสนามกอล์ฟอมตะนะครับอมตะสปริงคันทรีคลับซึ่งก็มีแต่ member ส่วนใหญ่ที่ได้ไปเล่นนะครับผมก็โชคดีที่ผมได้โอกาสไปเล่นกับ ทีมทีมหนึ่งซึ่งก็เป็น member นั่นแหละเขาเชิญเราไปเล่นเราก็ได้ไปเล่นครับผม
ซึ่งเห็นว่าอันนี้ก็คือห่างหายจากกอล์ฟไปนานพอสมควรเหมือนกันกลับมาตีใช่ไหม
จริงๆ ถ้าพูดถึงการแข่งนะครับก็ไม่ได้แข่งนานมากครับตั้งแต่เด็กๆแล้วครับตอนอยู่ฮ่องกงได้แข่งบ้างแต่ว่า พอกลับมาอยู่เมืองไทยทำงานก็จะตีเป็น activity ตลอดเวลาครับก็เลย พอมีโอกาสนี้ได้ลงแข่งแล้วก็มีเวลาว่างได้ซ้อมก็เลยได้ลงแข่งครับ17 ทีมที่แข่งก็เก่งกันไปหมดทุกทีมครับแต่บังเอิญวันนั้นทีมผมและ ชนะไป1 stroke ครับผม1แต้มใช่ครับใช่ได้ก็ทุกคนทำได้เต็มที่ครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกพอยิ่งรู้ว่าชนะแค่หนึ่งนี่เหมือนเสียวมากเลยครับแค่ได้ไปเล่นเราก็ดีใจแล้วเราไม่ได้คิดว่าเราจะชนะหรอกครับแต่พอรู้ว่าชนะก็ภูมิใจ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้นานครับพอเราเล่นกีฬาหนึ่งทุกวันพอมีโอกาสได้ไปแข่งบ้างเล่นสนุกสนุกบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับ